มีคนถามครูว่า คุณครูครับมีนักเรียนชาย อันนี้ครูดึงตัวมานะโอ้ยหล่อไหมล่ะลูกชายนะคะ อ่าแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อนายพีรพัฒน์อุปทังครับชื่อเล่นชื่อตั้มครับผม
น้องตั้มมี plan ว่าอยากทำงานด้านไหนหลังจากที่เราเรียนจบแล้ว
ตอนนี้ในหัวมีอยู่
อืม
ห้องฉุกเฉินหรือไม่ก็ห้องผ่าตัดครับ
พีอาร์ อ่าอย่าห้องเรียนที่นี่เป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าอาจารย์เข้มข้น
เข้มข้นครับผมแล้วก็เนื้อหาเยอะครับแต่สนุกครับผม
ค่ะ ค่ะได้ไหม หนูอยากฝากอะไรถึงน้องๆที่บอกถามว่าผู้ชายเรียนได้ไหมแล้วก็มาเรียนหลักสูตรที่โรงเรียนอาจารย์เป็นยังไงบ้างโดยส่วนใหญ่เรียนกับอาจารย์พยาบาลเนาะ
ผู้ชายก็เรียนได้ครับผมใช่ครับ
อ่าไม่ต้องซีเรียสผู้ชายก็เรียนได้แล้วก็อาจารย์พยาบาลโดยส่วนใหญ่ค่ะเพราะว่า
ครับ แล้วก็ข้อมูลก็แน่นครับผมและสอนเข้าใจง่ายครับ
ข้อมูล เน้นปฏิบัติ
เน้นปฏิบัติใช่ครับผม
เน้นปฏิบัตินะคะวันนี้คัดมาหนุ่มหล่อนะคะอันนี้ครูดึงตัวมาจากการสอนนะตัวจริงน้องหล่อมากในกล้องนี้ขึ้นกล้องมากนะคะโสดใช่ไหมลูก
โสดครับผม
อ่าโสดเข้าจอเข้าใจเดี๋ยวครูจะแจกวาร์ปให้นะคะแจกวาร์ปด้วยนะอ่าขอบคุณมากมากขอบคุณค่ะลูก
ครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ